ให้ดูบ้านออกจากบ้านที่คุณพระช่วยของแท้เดี๋ยวให้ดูนะ
บ้านพี่เขาอันนี้อยู่ตรงทางรถไฟ
ทางรถไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ดูนะ
ใช่
อันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้เมื่อคืนเนี่ยค่ะ อันนี้สี่ทุ่ม นี่สี่ทุ่มแล้วพี่ก็เก็บมานี่นี่มาสี่ทุ่มพอตอนให้ดูตอนเช้าเนี่ยค่ะ ตอนเช้านี่คือไม่อันนี้แล้วเห็นแต่หลังคาเห็นไหมศาลพระภูมิอยู่นิดเดียวอ่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะได้ยินภาพเสียงไหมคะ
เออทางรถไฟ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสิริพงษาวาสนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตั้งเป็นศูนย์อพยพชั่วคราวเนี่ย
นี่เฟซไอ้นี่จุดพีคพอพี่ลงไปในเฟซไม่มีแต่ไอ้คุณพระช่วยของแท้เพราะว่ามันนั่นไม่ได้
มีพ่อพ่อแม่แม่อพยพกันมาอยู่ตรงนี้เขาก็จะเอามุ้งมากางนอนกันเนาะ
ปลาทีหลัง
มีเต็นท์ทหาร
มีของบริการของวัด
มากางให้นอนด้วย
ของวัดบริการวัดค่ะ
เป็นของวัดด้วยใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวคุยกับแม่
วัดบริการหมดทุกอย่าง
แม่ชื่ออะไรจ๊ะ
<laughs> สมบูรณ์สนณรงค์ค่ะ
แม่สมบูรณ์ อ่ะเดี๋ยวมาคุยกับแม่สมบูรณ์กัน เล่าถึงเมื่อวานเนี้ยหนีน้ำท่วมออกมาได้ยังไงเนาะ อ่ะของแม่
น้ำน้ำน้ำมันท่วมข้างล่าง
ตรงข้างล่าง
อยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องปีนขึ้นไปอยู่ข้างบน เพราะบ้านสองชั้น
ของแม่คือน้ำมันมาเริ่มมาตั้งแต่วันไหน
นะ น้ำเริ่มมาวัน วันเสาร์
วันเสาร์
วันเสาร์เช้า น้ำเริ่มเปี่ยมเปี่ยมมาก็ไม่คิดว่าจะจะสูงขนาดนี้ เพราะปกติก็ไม่เคยมีขนาดนี้ อย่างมากก็แค่เข่า
อืม
น้ำในบ้านน่ะอย่างมากก็แค่เข่าเท่านั้นอ่า
อย่างมาแค่เขาที่เคยเข้าบ้านจริงๆอ่ะ
ที่เคยเข้าบ้านจริงๆ
ค่ะ
แต่ว่า ชะล่าใจกันไปหน่อย
วันเสาร์ตอนแรกที่มาปิ่มๆตอนนั้นเริ่มเก็บของหรือยัง
เก็บแล้วค่ะ เก็บก็เก็บจากข้างล่างขึ้นมาตั้งไว้บนโต๊ะ
แค่ประมาณนึงเพราะไม่คิดว่ามันจะสูง
เออแค่ประมาณนึงไม่คิดว่าจะขนาดนี้
ค่ะ
แล้วก็ ไปเอาบล็อกมา จากนั้นก็ไปเอาบล็อกอิฐบล็อกขึ้นมาลองมาลองลองจนสุดจนติดเพดานน่ะ
อืม
ของติดเพดานก็ลองไม่ได้แล้ว น้ำมันก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุกอย่างก็โค่นลงหมด
ก็
คือตู้ก็โค่นตู้เย็น
ล้มหมด
เครื่องซักผ้าอะไรก็ มันมันทานแรงน้ำไม่ได้
ค่ะ
มันก็โค่นลงลงน้ำหมด ก็ต้องหนีกันขึ้นขึ้นไปข้างบน หนีขึ้นไปข้างบนกันก็ อยู่ประมาณสามโมงเย็นน่ะ น้ำกับกับพื้นกระดานน่ะ มันได้ยินเสียงน้ำจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอ่ะเริ่ม
ก็คือมิดชั้นล่างเลย
เออมีชั้นมิดเกือบมิดชั้นล่างอ่ะ
ค่ะ เรามองออกไปข้างนอกตอนอยู่ชั้นบนข้างนอกเป็นยังไงบ้าง
มีแต่น้ำ น้ำนี่ไหลเชี่ยวมาก
แรงเลยใช่ไหม
แรงแรงเพราะว่าบ้านเนี่ยติดคลอง
ค่ะ
ระหว่างคลองกับคือน้ำมันจะมาสองทาง มีคลองแล้วก็มีน้ำป่ามาอีกอีกที่หนึ่งค่ะ
ก็หลากมาอีก
มันหลากหลากลงมาแรง ก็คิดว่าอยู่ไม่ได้แล้วต้องขอความช่วยเหลือ
ค่ะ
ก็โทรขอความช่วยเหลือพอดีน้องเขาทำงานอยู่เทศบาล ก็ขอความช่วยเหลือจากอำเภอจากเทศบาลจากอะไรค่ะ
ก็เลยได้เรือมาช่วย
ค่ะก็เลยได้เรือเขาก็ส่งเรือไปช่วย
ออกมาวันไหนแม่เราออกได้
ออกมาเมื่อวานนี้ประมาณห้าโมง
อืม
เมื่อวานวันอาทิตย์ห้าโมงห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
ค่ะ ออกทางหน้าต่างกัน
ปีนหน้าต่างออกมา
อ่ามีรูปเนี่ย เออปอนเอารูปปีน
โอ้นี่นี่ปีนแบบนี้นะคะ
<laughs> ปีนหน้าต่างออกมามาอยู่ตรงลง
โอ
ลงรถ
้
หลังคาลงรถ
อันนี้ก็คือพี่ถ่ายไว้ตอน
ตอนที่กำลังจะออก
ตอนกำลังจะออกใช่ไหม
กำลังจะออกจากบ้าน
โอ้ยมันสูงอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะ
ใช่
สูงมากเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังไหลเชี่ยวอยู่นะ
ดูดูไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขอพี่เขาเดี๋ยว add ไลน์แล้วขอพี่เขา
ได้
กำลังไหลไหลเชี่ยวตอนนี้ไหลเชี่ยวมากเพราะน้ำมันเริ่มเริ่มเริ่มลงแล้ว
มีรูป
ค่ะ ไหนพี่พี่เปิดตรงคลิปที่เขาช่วยให้หนูดูอีกที
อืม
อันนี้คือภาพตอนเจ้าหน้าที่จะเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราอยู่บ้านกี่คนบ้านเรา
ที่บ้านนี้มีอยู่หกคนครับ
โอ้
ใช่ครับแต่ว่าอีกบ้านหนึ่งก็
เป็น
ใช่ครับมีคนแก่สอง
แกสองพิการหนึ่ง
แล้วก็พิการหนึ่ง เนี่ยแหละครับ
อืม
อันนี้ตอนที่จะออกนะครับ
ค่ะ
อันนี้บ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ละแวกเดียวกันเนี่ยครับ
บ้านสามหลัง
อ๋อใกล้เคียงกัน
ใช่ต้องออกอย่างนี้
อยู่ติดกันเลยอะค่ะบ้านติดติดติดกันสามหลัง
ใช่
โอ้ยตายแล้วปีนหน้าต่างกันออกมา
นะครับต้องออกมาแบบนี้
คือคือเอาความปลอดภัยไว้ก่อนถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มานี่เราก็จะอยู่ไม่ได้แล้วนอนไม่หลับแล้ว
ค่ะ
ยังไงก็ต้องเอาคนแก่กับคนพิการออกมาก่อน
โอ้ขึ้นเรือเนาะ
นี่ค่ะ
ใช่ต้องใช้เรือ
นี่
เรือของมูลนิธิเขาเข้าไปช่วย
เนี่ย
เคยมีน้ำท่วมแรง
ไม่เคย
ขนาดนี้ไหม
ห้าหกสิบปีเนี่ยอายุแม่หกสิบปีแม่ก็เพิ่งเคยเห็น
ไม่
นี่ครั้งแรก
<laughs> ครั้งแรกค่ะ ก็มีก็ธรรมดาท่วมแบบธรรมดานิดๆหน่อยๆแล้วก็หายแบบน้ำ
ก็เหมือนที่แม่บอกแค่เข่าแล้วก็ไปแป๊บเดียวก็ไป
ค่ะใช่อย่างมากก็แค่เข่าแล้วก็ไปคือเราไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เราก็แค่ขนของเสื้อผ้าอะไรไว้บนโต๊ะบนโต๊ะอันเนี้ย
ค่ะ
พอไม่ไหวจริงๆก็ต้องเอาถุงเสื้อผ้าขึ้นไปข้างบนทีนี้ โต๊ะน่ะมันรับ มันไม่มีของหนักๆทับมันก็ลอยเคว้งคว้างอยู่ในบ้านน่ะเต็มไปหมดโต๊ะโซฟงโซฟา
ตอนนี้ไม่รู้เลยสภาพบ้านจะเป็นยังไง
ตอนนี้ไม่คิด <laughs> ไม่คิดแล้วบ้านค่ะ
เอาตัวออกมาให้ได้ก่อนแม่เนาะ
บ้านหลังหนึ่งเนี่ยปิดประตูเอาไว้ของก็คงจะอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะอีกหลังหนึ่งนั่นเปิดเปิดทะลุไม่มีอะไรเหลือเลย บ้านบ้านอีกหลังหนึ่งอ่ะค่ะเพราะว่ามันอยู่อยู่สุดเพื่อนแล้วน้ำมันแรง
ไหลไปกับน้ำเนาะ
เราก็ไม่นึกว่านั่นก็เปิดประตูหลังบ้าน ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเหลือเลยโล่งหมด ไอ้ตู้เย็นไอ้แอร์เอออะไร หมดทุกตัวหมดทุกอย่าง
ของเรานี่ประสานไปปุ๊บรอนานไหมกว่าทีมเขาจะมาเข้าถึงเราได้อะ
ก็ คือประสานไปก็ประมาณสิบโมงประสาน ก็มีมีลูกมีหลานน่ะว่าจะออก แต่เขาก็ต้องต้องเอาที่ที่ ลำบากกว่าเรา คือคือ คือมิดเลยอ่ะฮะ
ตรงไหนตรงตรงไหนที่น้ำ
ตรงไหนที่มันหนักกว่าเราเขาก็ต้องเลือกไปตรงนั้นก่อนค่ะ
ไอ้นี่กว่าเอาออกก่อน ค่ะ
ของของเราเขาก็ติดต่อมาเรื่อยๆว่าตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าไปช่วยน้ำถึงไหนเขาก็โทรถามเรื่อย
น้ำถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าจะมารับนะครับ จะมารับ
ค่ะ
แต่ว่าทำเขาก็บอกให้เก็บของเตรียมตัวไว้อ่า
อืม ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้ก่อน
ค่ะ เขามีหลายที่เหมือนกันมั้งศูนย์พักเนี่ย มีหลายที่
มีที่ไหนบ้างมีอีกไหมแม่รู้ไหมหรือว่ามันก็อยู่ตามวัดตามจุดต่างๆเลยใช่ไหมที่เอาคนไปอยู่ได้
มี ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะ มีอยู่วัดทรงธรรมแล้วก็ที่อำเภอ
ค่ะ
มีมีสามที่ แล้ว
ที่วัดก็จะมีเขาก็ทำกับข้าวให้ด้วย
ก็มีค่ะ มีชาวบ้านที่เขา ไอ้นั่นเขาก็เอาไปส่ง บางบางวัดเขาก็มีแม่ครัว อย่างอย่างวัดนี้เขาก็เขาจะมีโรงทาน
ค่ะ
อ่าพระอาจารย์เขาจะ ทำโรงทานตลอด
อื
ที่เนี่ย
ม
ที่พักที่เนี่ยเขาต้อนรับดีมาก
บ้านเราไกลจากตรงนี้ไหมคะแม่
กิโลหนึ่งได้ไหมคะ
ไปทางเส้นไหนอะ
ไปเส้นเอ่อเส้น
ลงไฟแดงอะครับตรงลงไป
ลงไฟแดงก็ตรงไปเลยเจอเลยเจอน้ำเลย
ตรงลงไป
อืม
ตรงไปเลย ตรงไปสุด
ที่ตรงไปที่จะไปทางหนองบัว
ค่ะ
บำเหน็จ
ใหญ่นู่นไหมคะ
ไปทาง
ไม่ใช่
บำเหน็จ
บำเหน็จ
ไปทางบำเหน็จ
อ๋อเข้าทางอำเภอใช่ไหมที่จะไป
ลงไปทางบำเหน็จ
ค่ะ
ทางบำเหน็จอ๋อ
ใช่ใช่
ไปไปไปทางบำเหน็จนั่นน้ำแรงมากนั่นแหละ
เมื่อกี้หนูไปดูตรงนั้นแหละมาตรงสะพาน
ตรงข้ามสะพานน่ะ
น้ำไหลแรงมาก
น้ำแรง บอมันข้ามยังไม่ได้อ่ะรถไปยังไม่กล้าไปเลย
ยังไม่พังสะพานยังไม่พังครับ
อืม
ยังค่ะ
รถทหารก็จอดเต็มอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าตอนนี้เขากระจายกันออกไปแล้วค่ะ
ค่ะ
น่าจะไปช่วยอยู่ วัดหนองบัวรองนี่อยู่ตรงไหนคะแม่
หนองบัวรองต้องเลยไปอีก ต้องตรง
ข้างในเลยใช่ไหม
ไม่ตรงถนนถนนมิตรภาพอันนี้เขาเรียกถนนอะไรนะมิตรภาพเหรอถนนบ้านเขา
ชัยภูมิสีคิ้ว
ชัยภูมิสีคิ้วตรงไปเลยค่ะ
ชัยภูมิสีคิ้วต้องตรงไปอีกอ๋อ
ไปไม่ได้เหมือนกัน
แต่ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
มัน
สุดสุดได้แค่สามแยก
มันสุดแค่ประมาณ
หนองบัวรองก็คือไปตรงหนองบัวใหญ่นะใช่ไหม
ได้แค่นั้นได้แค่สามแยกใช่ใช่ใช่
เลยหนองบัวใหญ่ขึ้นไปครับ
อืมก็คือเส้นเดียวกันเส้นตรง
หนองบัวใหญ่ก็เต็มถนนเส้นเดียวกัน
เส้นเส้นเส้นตรงลงไปเลยแต่ว่าน้ำท่วมทั้งเส้นตอนนี้ไปยังไม่ได้
ใช่ใช่เขาปิด
เขาเขาติดป้ายไว้แล้วเนี่ยไม่ไม่ห้ามผ่าน
ใช่ค่ะไม่ให้เข้า
หนองบัวรองแล้วก็หมู่บ้านเนี่ยมีมีหนองบัวรองบ้านจานทุ่ง บ้านมะเกลือบ้านโนนทองอืมแถวนั้นอ่ะเป็นทะเลไปหมดแล้ว คือคือออกไม่ได้แล้วคนอยู่ก็ต้องอยู่อย่างนั้นออกไม่ได้ยัง
ออกไม่ได้
คนไปช่วยก็ช่วยลำบาก
ใช่เนี่ยอย่างเดี๋ยววันเนี้ย
เขาต้องเขาต้องเอาความปลอดภัย
วันเนี้ยเมื่อเช้าหนูไปคุยกับกู้ภัยมาพี่เขาบอกว่าน้ำลดลง
แต่เชี่ยว
ประมาณสามสิบเซนติเมตรแต่ว่าน้ำใช่น้ำยังแรงอยู่ค่ะ
อืม น้ำเชี่ยว
ก็คิดว่าเดี๋ยววันเนี้ยเขาจะลองเอาเรือเข้าไปดูก่อนว่าเข้าได้ถึงไหน
ค่ะ เพราะว่าเรือก็มาจากไม่ใช่ของเรือของจัตุรัสมันเป็นเรือมาจากเอ่อ
เมืองเลย
เมืองเลยนครราชสีมาแล้วอะไรแล้วก็แล้ว
เอามาช่วยกัน
เขาไม่รู้จักพื้นที่มันมันจะลำบากตรงว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยเขาไม่รู้จักพื้นที่เออต้องเอาคนในพื้นที่พาไป
อ๋ออาจจะอาจจะก็เลย ไปด้วยเนาะจะได้ชี้ได้
อืม เราจะได้รู้ว่าเออนี่หนองบัวรองนะหนองบัวใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเห็นเห็นเห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาคุยกันเขาบอกเขาไม่รู้จัก
ค่ะ มีบ้านใครอีกไหมคะที่มิดทั้งหลังเลยมีอีกไหมแม่
มิดทั้งหลัง
บ้านแม่แม่มีไหมแต่ก็เป็นสองชั้นหมดเนาะ
ค่ะ
ชั้นเดียวบ้าน
แต่สูง เขาปลูกเขาถมที่ขึ้นตั้งสองเมตรแล้วก็บ้านก็สูงยังโดน
ก็ยังก็ยังขึ้นอีก
อ่าแต่แต่บ้านหลังนี้ขึ้นมันอยู่ติดห้วย
อืม
ช่วงนี้ก็เอาคนแก่กับคนพิการออกมาก่อน
อ๋อ ตอนออกก็ลำบากน้ำมาก็ลำบาก
ยังยังมียังมี
บ้านขาม
ยังมีบ้านติดกันอีกหลังหนึ่งมีคนไข้นอนติดเตียงเนี่ยเขายังไม่ยอมออกมา
ยังอยู่ที่บ้านออกไม่ได้ อ๋อหลายๆหลายๆบ้านบางคนก็ไม่ออกเนาะแม่เนาะ
อืม ค่ะเขาก็ไม่ออกมาเพราะว่าลำบากออกมาเราจะไม่รู้จะไปอยู่ไหนอะไรเขาเขาแบบ ยากอ่ะ เขาคนคิดมากเขาเลยอืม เขาก็ถามว่าจะไปอยู่ไหนเราเองเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะให้เราไปอยู่ไหนเราก็บอกไปยังไงก็ต้องออก
ก็ต้องออกก่อนเนาะหนูว่าเผื่อน้ำมันขึ้นอีกเราไม่รู้
ใช่ เราก็บอกเขาแล้วบอกว่าคนไข้ติดเตียงเนี่ยยิ่งง่ายอืม
อืม
ถ้าไอ้มูลนิธิน่ะเขามีเปสนามมีอะไรเราก็อธิบายให้เขาฟังแต่เขาเหมือนกับยากๆก็เลย เขาบอกถ้ายังไงจะติดต่ออีกทีนึงถ้าถ้า
อ๋อก็ยังขออยู่บ้านก่อน
ค่ะเขาขออยู่บ้านก่อน
บ้านขามบ้านหนองลูกช้างอยู่ตรงไหน
โอ้ บำเหน็จ
เลยเข้าไปทางนั้นแหละใช่ไหม
ค่ะ ถ้ามาจากกรุงเทพ
มันจะมีทางเลี้ยวก่อน
มันจะมีทางเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไป
แต่ตอนนี้ไป
มาจากกรุงเทพ
ตอนนี้ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้เหมือนถนนขาดหรือสักอย่าง
เนี่ยมีคนดูไลฟ์หนูอยู่บอกว่าเขาติดอยู่ในบ้านน้ำเกือบสองเมตรแล้วยังออกจากบ้านไม่ได้
โอ้ย
อ๋อใช่ค่ะหนองลูกช้างยังเข้าไม่ถึงน้ำมันแรงค่ะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นาพี่นิพาวันรอก่อนนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขากำลังจะเอาเรือออกสำรวจก่อนเนาะตรงจุดที่น้ำแรงลองดูว่าวันนี้จะผ่านเข้าไปได้ไหม
ว่าสูงเลยนะน่ะเนาะ
พี่นิพาวัน เดี๋ยวรอเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูช่วยประสานให้เนาะแล้วก็ยังไง save แบตไว้ก่อนนะคะ
บ้านหนองลูกช่างไงพระอาจารย์เนี่ย
อืม ที่บ้านถูกตัดน้ำตัดไฟแล้วเห็นบอกว่าน่าจะสามวันบ้านโนนโพอำเภอบ้านเข้า
ลองไปดูตรงนั้นบ้างเถอะ
โอเค
ไอ้ตรงสามแยกตรงนั้นอะ
สามแยก
ที่น้ำมันเยอะๆอะ
ที่น้ำเยอะโอเค แม่เพื่อนฉันเองอ๋อแม่สมบูรณ์ มีคนบอกแม่เพื่อนฉันเอง ใช่ค่ะมาคุย
เพื่อนคนนี้ปะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่ใช่ไหมมาคุยกับแม่สมบูรณ์แล้วก็แม่แม่ที่ศูนย์อพยพวัดสิริพงษาวาสนะคะเดี๋ยวหนูจะวิ่งไปดูน้ำตรงเส้นที่ไปหนองบัวใหญ่ใช่ไหมตรงนู้นนะแม่ที่ตรงไป
ต้องแยก ค่ะ จ้ะ น้องไม่ใหญ่น้องบลอง
หนองบัวใหญ่หนองบัวรองตรงนั้นก็เยอะเหมือนกันอันนั้นคือท่วมทั้งสายเพจอีจันค่ะมันเป็นเพจใน
เพจเฟซบุ๊กอีจันครับ
เพจอีจัน
Facebook
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ติดตามอยู่ครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะอ่ะเดี๋ยวหนูอ่ะทุกคนเดี๋ยวหนูพาไปดูอีกตรงเส้นนู้นนะคะที่จะไปหนองบัวใหญ่หนองบัวรองขอบคุณแม่ๆนะคะเดี๋ยวหนูมาหาใหม่
จ้าจ้าจ้า จ้า จ้าขอบคุณมากค่ะ จ้า
อ่ะปิด ขอบคุณค่ะอ่ะแม่แม่
ดูแลตัวเองด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยครับมา
แม่แม่ดูแลตัวเองเนาะ
bye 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 ให้กล้องหน่อย bye bye
สู้ไหมสู้ไหม
สู้สู้สู้
สู้ๆครับสู้ๆ
<laughs> น่ารักมากนะคะ
ไปแม่สู้ๆหน่อย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงที่น้ำท่วมอีกจุดหนึ่งนะคะ
โอเคครับขอบ